ตอนหมวกใบใหม่
วันใหม่ที่โรงเรียนอนุบาลต้นสน มาดูกันว่าครั้งนี้เด็กๆจะทำอะไรกัน นั่น ติ๊กกี้จะทำอะไรนะ
<laughs> ดูหมวกใบใหม่ของฉันสิ นายคิดว่าไง
โอ้โหว้าวเจ้าชายติ๊กกี้ดูเหมือนพวกราชวงศ์เลย
ว้า ว
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วว้าว หมวกใบนี้ทำจากสับปะรดที่ยอดเยี่ยมนะ
ฮะ
<laughs> เป็นมรดกตกทอดมาหลายยุค และตอนนี้สับปะรดนี้ก็เป็นของฉันแล้ว
โอ้
ว้าว
ว่ากันว่าคนที่สวมหมวกใบนี้จะเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่เชียว
ฮะ
โอ้
โอ้โห
อ๋อติ๊กกี้ขอฉันดูหมวกหน่อยสินะ
ไม่มีทาง
อ๋อเออเออเออขอร้องแล้วนะ ฮะ
ก็ได้อะ
ฮะ
ว้า
ฮะขอบใจนะ
ขอฉันดูบ้างขอฉันดูบ้าง
ฮะ
เฮ้ยฉันก็อยากดูเหมือนกันนะ
เออแต่ฉันก่อนสิพวกนายรอก่อนสิโอ้ย
ขอฉันด้วย
พวกนายรอก่อน
เจ้าชายติ๊กกี้ช่วยเล่าเบื้องหลังหมวกใบนี้หน่อยได้ไหม
นายอยากฟังเหรอ
อืมใช่อยากฟังมากเลย
อ่ะก็ได้ฉันจะเล่าตำนานให้ฟังฟังให้ดีนะเอาล่ะ
อ๋ออ๋อ
นี่ขอดูมั่ง
เออเดี๋ยว
ฮัดยา
อ๋อ
จ้า
ฉันยังดูไม่เสร็จเลยอ่ะ
โอ้ยนายดูมันนานเกินไปแล้วถึงตาพวกเราแล้ว
โอ้ยถ้างั้นเราดูด้วยกันก็ได้อะ
ฮะ
มีมังกรพ่นไฟผู้ยิ่งใหญ่ ชอบพ่นไฟเวลาบิน
ว้าว
ฮะอะฮะ
ฮะ
ไปกันเถอะ
โอ้ย รอด้วย
มังกรพ่นไฟพยายามอยู่นักรบลิงแต่นักรบลิงไม่เกรงกลัวเลย
ฮะ อ๋อ เออเนี่ย
แล้วเขาก็โค่นเจ้ามังกรและเปิดหีบสมบัติ
อ๋
อ๋อ
และในหีบสมบัตินั้นก็คือมงกุฎของนักรบ
อ
ว้าว
อ๋อ
แล้วนักรบลิงก็ใส่มงกุฎ
อ๋อ
เสื้อคลุมของเขาปลิวไสวในสายลมเท่ชะมัดเลย
อ๋อ อันนี้ทุกคนรอด้วยสิ อ๋อ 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 ว้าว <laughs> หมวกใบนี้ยิ่งใหญ่มากเลย <laughs> แต่
และตอนนี้เป็นของฉันและมันตกทอดมาหลายรุ่นแล้ว
แต่ฉันชอบหมวกใบนี้มากเลยอ่ะไม่ได้แล้วฉันต้องเอาไปซ่อนก่อน
เอ๊ะ นายหาเจอไหม
หาไม่เจอ
ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
ฉันก็หาไม่เจอ
อ๋อเออเออ
แบมเบิ
ฮะ
ล
เออ
แบมเบิลนายเห็นมงกุฎของฉันบ้างไหม
เออเออไม่นะ
หืม เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนทุกคนไปหาข้างนอกกันเถอะ
อ่า ฮะไป
รีบไปเร็ว ฮะ
อืมเด็กๆจ๊ะใกล้เข้าเรียนแล้วนะแล้วจะไปไหนกันเหรอเนี่ย
ครูโอลิเวียผมทำหมวกของผมหายครับ
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยฉันปวดท้องจังเลยอ่ะผมจะไปห้องน้ำนะครับ
โอ้
มันเท่มากเลยอ่ะอ๋อ อ๋อ เท่จังเลยอ่ะ
แบมเบิลเธอเป็นนักรบตัวน้อย
นักรบแบมเบิลนายเท่มากๆเลยแบมเบิล
ฉันชอบนายจังเลยนายเท่สุดๆเลย
เจ้าชายติ๊กกี้จ๊ะเราจะไปเข้าเรียนกันก่อนพอเรียนเสร็จแล้วเราก็จะช่วยกันหาหมวกดีไหมจ๊ะ
ครับ
แบมเบิล แบมเบิลจ๊ะท้องเป็นยังไงบ้าง
เออดีขึ้นแล้วครับ
แบมเบิลเห็นหมวกของติ๊กกี้บ้างไหมจ๊ะ
อืม
เด็กๆถ้ามีใครเจอหมวกของติ๊กกี้แล้วก็ช่วยเอากลับมาคืนเขาด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ได้ครับครับ
ได้เลยครับ อ๋อ
เช้าวันต่อมา
แบมเบิลอรุณสวัสดิ์เพื่อน
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
แบมเบิลแบมเบิล มา แบมเบิลเป็นไรหรือเปล่า
เออ เออเออฉันไม่เป็นไร
อ๋อ ติ๊กกี้ เกิดอะไร
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ทำไมนายต้องปีนขึ้นไปสูงๆด้วยมันอันตรายครูเตือนเราแล้วไม่ใช่เรื่องไงทำไมถึงไม่จำ
ก็ฉันคิดว่านกเอาหมวกของฉันไปอะสิ
ขานายยังเจ็บหรือเปล่าให้เราพานายไปหาหมอไหม
เอามาสิ
มาแล้วมาแล้ว
นักรบแบมเบิลนักรบแบมเบิล
นักรบแบมเบิลฉันคือนักรบ ฉันจะวางท่าให้เคร่งขรึมทุกคนจะต้องชอบฉันมากกว่านี้ อ๋อ เออที่นี่มันที่ไหนอ่ะ เออ เออหมวกฉันอ่ะอ่ะเออเออมันกำลังใหญ่ขึ้นอ่ะ เออ ฮะ อ้า อ้าเออเออ
<laughs> นายเองเหรอแบรมเบิล
นายเป็นใครอ่ะ
ฉันคือหมวกปีศาจ
ต้องการอะไรอ่ะ
นายต้องเอาชนะฉันถ้านายอยากจะใส่หมวก
ถอยไปนะ
ไหนดูสิว่านายมีพลังมากแค่ไหน แค่นักรบที่แท้จริงเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะจะบอกให้
ฉันไม่ใช่นักรบ
อะไรนะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วทำไมมาใส่มงกุฎล่ะ
ฉันเจอมันฉันก็เลยใส่ฉันไม่ใช่นักรบได้โปรดอย่ากินฉันเลย
ช่างมันเถอะใครก็ตามที่ใส่มงกุฎจะต้องพิสูจน์ถึงคุณค่าของตัวเอง
อย่ากินฉันเลยฉันจะเอาหมวกไปคืนฉันสัญญาอย่ากินฉันเลยไม่นะ
หมวกของฉันหายไปไหนนะ ฉันตามหาจนทั่วแล้วแต่ก็ยังไม่เจอเลย อ้าวมันอยู่ไหนอ่ะอ๋ออ๋อเจ็บขาจังเลย ฮะแล้วนั่นใครอ่ะ แบมเบิล แบมเบิลเป็นอะไรไปอ่ะ ฮะ นายนายบาดเจ็บเหรอ แบมเบิลเป็นอะไรไป นายร้องไห้เรื่องอะไร
ฉัน ฉันเนี่ย
ฮะ เอากระเป๋าของนายมาให้ฉันทำไม อะฮะ นี่หมวกฉันนี่ แบมเบิลนายเจอหมวกของฉัน <laughs> ขอบใจนะ
ฉันขอโทษเรื่องขาของนายนะ
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นความผิดของฉันเองที่ฉันล้มน่ะ
ติกกี้ที่จริง ฉันเจอหมวกของนายตั้งนานแล้วล่ะ
ฮะ
แต่ฉันชอบมันมากฉันก็เลยเอาไปซ่อนไม่ได้เอามาคืนนาย ฉันขอโทษที่ทำให้นายบาดเจ็บ
ฮะนายอยากเก็บหมวกของฉันเอาไว้กับตัวเองเหรอทำไมอ่ะทำไมทำแบบนั้นน่ะ
ฉันขอโทษติ๊กกี้ ลงโทษฉันได้เลย
อืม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 การลงโทษของฉันก็คือต่อไปนายห้ามทำแบบนี้อีกนะ
ได้
อ่ายังมีอีกยังมีอีกและนายจะต้องแบ่งผลไม้ของนายให้ฉันครึ่งหนึ่งทุกวันฟังดูเข้าท่าดีไหม
เออเออเออถ้างั้นฉันต้องหิวแน่เลย
หืม <laughs> ฉันแค่ล้อเล่นนะแบมเบิล
<laughs>
<laughs>
หวัดดีเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเจอของที่ไม่ใช่ของของตัวเอง เพื่อนๆควรจะเอาไปคืนทันที เพราะว่าความซื่อสัตย์นั้นดีที่สุด ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย